ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้มาดูเจ้า สามร้อยห้าสิบ แรง โอ้ รถบริษัทแล่นเองเบอร์หนึ่งเบอร์ห้า ผลผลกำลังแล่นเอง จวดจาดจวดจาดเอา ยังไง ไว้เขาเชงๆเลย บริเวณนี้ครับแจ้งน้ำตอนฝนตก หลายอาทิตย์แล้ว น้ำทั้งเทิงก็มี หลายแล้วอยู่ข้างล่างนี่ แต่เส้นเอปันไดเอาไข่แน่ แต่สิเป็นยังไงเนาะ สิหมานได้เงินได้คำบ่ เฮ็ดหนีน้ำอย่างเดียวครับท่านผู้ชมเลยพุ่น จวดจัดจวดจัดเจ้าสามร้อยห้าสิบแรง แรงไม่แรงต้องเจอรุ่นนี้ ครับนะฮะกลางน้อง น้องแก้งน้ำตอนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮา แล้วท่านบอสแล้วท่านนี่โอ้ยเอาแพมาล่องอยู่นี่ ครับท่านกำนันเป็นไงเนาะมันไปล่องแพอยู่ เขื่อนอุบลรัตน์อันนี้แก้งน้ำตอนเฮาล่องแพได้กะ สบายล่องเพลงตึมตึมอยู่บริเวณนี่เอา หจก.นามศรีรุ่งเรืองกำลัง พัฒนาอยู่นี่ ขุดคนนะคนขุดว่างแผนไว้คนกันน้ำไปแล้วคนนะ คนยันน้ำมาท่วมคนกันน้ำบ่ให้น้ำเข้ามาบริษัทคนกันน้ำเข้ามาน้ำก็มาเรื่อยๆเด้ เพราะน้ำนี่ห้ามบ่ได้ถ้าไปท่วมอยู่นั่น ก็แล่นบ่ได้เป็นก้างปลาเฮ็ดไว้เอาดินออกบ่ทันก็บ่ได้เลยครับท่านผู้ชม เอาผู้ใดสนใจงานการติดต่อได้เลยครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดหน้านี้หาได้แต่ค่าปลาทู หัวหน้าศาลปกครองเอา ซื้อกล้องไม่แจ้งดีบ่พุ่นนะ พุดต้มแดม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 อยู่พุ่นนะไกลๆพุ่นนะ เอ้ยเป็นไงเจ้าคมมาซื้อ ว่าจวดจวดเอา ผมชัดลึกบ่ ก่อนศาลปกครองอยู่พุ่นนะ โอ้ภาพสิแตกจังหน่อยเพิ่นว่าเอาจากประมาณสิบ เอา ว่าจดจาดจดจาดอยู่ บริเวณนี้ฟังบ้านผมเองครับ ฟังบ้านสวเสม ปล่อยไหลเลื่อนไปพนันศาลปกครองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พูนอยู่ตรงกับเมืองขอนแก่นตึก โรงแรมเจริญ คู่แม่น เจริญธานีเส้นทันอยู่พุ่นนะ ไกลๆพุ่นนะจวดจวดอยู่พุ่นนะเอาไปเที่ยว เอาบริเวณนี้ดินยังเหลือหลายอยู่ บ่ได้กินดอกปีนี้อีกโดน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปสั้นๆ สิมาเบิ่งหม่องเฮ็ดงานสิเฮ็ดได้บ่เอาจวดจาดจวดจาดสวัสดีครับผม